ยามสุดยาก เห็นไม่ไหว ตีออกกลาง นางสามไว้ เที่ยวร้องไห้อยู่ในป่าเวทนากาย กล่าวเรื่องการมันราเที่ยวหาน้อง เอ๊ะใครเนี่ย เสียงยิ่งร้องอยู่ในป่า กุราไม้ อัคคีเหรอเพคะ มองก็ไม่ในน้องพระพี่ใจ กอดพระบาทคว้าใจ รำฟันปลางนิ่งเถอะ เสนาข้าบาททหาร ในเมืองอัคคีรมเที่ยวติดตามทุกวันไม่ได้เว้น วันนี้พี่น่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับก็เป็นห่วงไม่อัคคีทำไมผอมสู้รูปทรงจริงอย่างนี้ ทำไมที่มาร้องไห้อยู่เป็นบ้าแล้วล่ะเนี่ย ขอเสด็จพี่จงประหารชีวิตน้องเถอะ เรื่องนั้นน้องได้เดินทางมาตระเวน ไอ้หน้าที่ที่เจ้าทำนั้นพี่เป็นผู้มอบให้ เราพี่น้องทั้งสองเนี่ยช่วยกันรักษา บ้านเมืองออกมาสังเกตการหรือตระเวนรักษาบ้านเมืองว่ามันจะมีภัย อย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้น เจ้าก็ออกมา ก็ไม่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น เราก็เชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่จะมากล้าล้วงคองู แต่เวลานี้น้องนางของพี่หายมาเป็นเวลาหลายเดือนนี่พี่ก็ เศร้าใจนะเวลานี้เจ้าก็ บอกว่าตัวเจ้ามาเที่ยวเดินร้องไห้นี้มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นเรื่องอะไรหรือเนี่ย ที่ว่าจะให้ฆ่าซะเนี่ย ให้พี่ฆ่าแล้วทำไมก็เนื่องจากว่าน้องก็ทำผิด เรื่องมันมีอยู่ว่าพงษ์นรินทร์โอรสกษัตริย์ในเมืองศรีวิไลเป็นชนชาติเผ่าไทย เดินทางมาพร้อมทหาร เมื่อหม่อมฉันเห็นข้าวออกมาสกัดหน้าถามเป็นคนต่างด้าว ขอเสด็จพี่จงประหารชีวิตน้องเถอะ เรื่องนั้นน้องได้เดินทางมาตระเวน ไอ้หน้าที่ที่เจ้าทำนั้นพี่เป็นผู้มอบให้ เราพี่น้องทั้งสองเนี่ยช่วยกันรักษา บ้านเมืองออกมาสังเกตการหรือตระเวนรักษาบ้านเมืองว่ามันจะมีภัย อย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้น เจ้าก็ออกมา ก็ไม่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น เราก็เชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่จะมากล้าล้วงคองู แต่เวลานี้น้องนางของพี่หายมาเป็นเวลาหลายเดือนนี่พี่ก็ เศร้าใจนะเวลานี้เจ้าก็ บอกว่าตัวเจ้ามาเที่ยวเดินร้องไห้นี้มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นเรื่องอะไรหรือเนี่ย ที่ว่าจะให้ฆ่าซะเนี่ย ให้พี่ฆ่าแล้วทำไมก็เนื่องจากว่าน้องจะทำผิด เรื่องมันมีอยู่ว่าพงษ์นรินทร์โอรสกษัตริย์ในเมืองศรีวิไลเป็นชนชาติเผ่าไทย เดินทางมาพร้อมทหาร เมื่อหม่อมฉันเห็นข้าวออกมาสกัดหน้าถามเป็นคนต่างด้าวชาติเผ่าไทยก็บอกว่า เขามานั้น เขามีธุระ รู้ว่าหม่อมฉันนี้เป็นน้องของเจ้าพี่เพลิงริการเขาก็ให้ทหารจับ สุดวิสัยที่น้องจะต่อสู้กับคนหมู่มากเขาก็จับน้อง เมื่อได้แล้วก็ข่มขืนน้ำใจจนน้องเนี่ย ปลดปลงใจรักใครไหนๆก็ได้เสียตัวชั่วแล้ว ขอเป็นผัวเมียกันกับพงษ์นรินทร์ถึงจะเป็นคนต่างชาติแต่ผลสุดท้าย พงษ์นรินทร์ก็ไม่ได้เลี้ยงดูเมื่อมีท้อง เขาก็หนีหน่ายหม่อมฉันไป ทิ้งเอาไว้ทูลกระหม่อมเสด็จพี่จะคิดประการใด ฆ่าน้องซะดีเถอะ น้อยแน่เจ้า น้องนางคนดีของพี่อัคคีเอ๋ย เรื่องที่เจ้าเล่ามานี้เป็นเรื่องที่น่าละอายนัก ถือว่าไอ้พงษ์นรินทร์เป็นชนเผ่าไทยเราก็ไม่เคยรู้จักชื่อจักเสียงแต่มารู้เรื่องคราวนี้ ถ้าเป็นความจริงแล้วค่อยสืบดูทีหลังแต่ลูกในท้องนี่ไม่ต้องไว้ไหนๆก็พี่มาพบน้องกันแล้วมาพี่จะพาน้อง นางตกใจว่าทำไมที่พี่พา รีบมาพระสิทธา ที่อยู่กลางป่าใหญ่ชื่อโรมสิงหรือซี่ เป็นที่ไพร แล้วในทันใดเพลิงการ ยอมมานมาสวัสดีครับหลวงพ่อ ข้าพเจ้าสามหานี้ ก็มี ความประสงค์ ที่จะเอาเรื่องราวมาบอกเล่าแล้วก็ให้ พระคุณเจ้าช่วยอุปการะข้าพเจ้าทีเถอะ ข้าพเจ้านั้นเหลือ ที่จะอดรนทนได้แล้วเสียศักดิ์ศรีเสื่อมเกียรติ เสียไปหมดเพราะน้องสาวเป็นผู้กระทำขอพระคุณเจ้าจงเห็นใจ ทุกสิ่งอาตมาไม่ปฏิเสธ ในเมื่อมหาบพิตร ไม่เคยที่จะมาข้อความช่วยเหลือ บัดนี้อาตมาได้เห็นแล้วก็รู้สึกตกอกตกใจรู้สึกดีใจที่ได้พบมหาบพิตร เรื่องราวประการใดขอให้ มหาบพิตรบอกมาเถิด ไม่สุดวิสัยอาตมานี้จะไม่ปฏิเสธ ช่วยเลือกมหาบพิตรเรื่องราวมันน้องสาวกับเจ้าเชื่อคี แม้มันมาพบกับชนชาติเผ่าไทยเข้า มันมานั้นไม่ใช่ว่า จะมาเที่ยว ไม่ใช่มันมาแสวงหาความรัก แต่ไอ้พงนรินทร์โอรสกษัตริย์เมืองศรีวิไลดังที่น้องสาวเล่าข้าพเจ้านั้น มันพยายามจับเอาน้องสาวของข้าพเจ้าไปข่มขืนอย่างนี้ จนน้องสาวข้าพเจ้าเกิดเสียเนื้อเสียตัวเป็นเมียผัวกับมัน เมื่อก่อนมันรับมาจะเลี้ยงดูผลสุดท้ายมันมีท้องมีไส้ มันก็หนีไป มันเฉดหัว น้องสาวข้าพเจ้าไล่ให้กลับ น้องสาวนั้นจะตายเสียพอดีข้าพเจ้ามาพบ คิดดูแล้วก็จะลงโทษน้องไม่ได้เพราะน้องเป็นผู้หญิงถูกต้องแล้วแหละ จึงเดินทางมาหานี่เพราะได้รู้เรื่องราวมานานว่าหลวงตาอาจารย์นี่มีความรู้สามารถที่จะแก้ไขเรื่องนี้หรือจะให้ความช่วยเหลือกับข้าพเจ้าได้ให้เด็กคนนี้มันออกจากท้องของแม่มันแล้วก็เอาน้องสาวกลับ เพื่อปกปิดความจริงไม่ให้ใครรู้มามีชู้มีผัว มีลูกมีเต้าแล้วขายหน้าเขาใช่ไหมล่ะหลวงตาอาจารย์ช่วยอนุเคราะห์ข้าพเจ้าด้วยเถิด อาตมานี่ยินดี แต่อาตมานึกว่าอาตมานี่อยู่ในกรอบของศีล มัน ข้อปานาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ที่นี่ไอเรื่อง ศีลนี้ ที่มันเป็นชีวิตจิตใจของอาตมาเป็นเรื่องที่เราละอายต่อบาปความจริงไอเรื่องเท่านี้เป็นเรื่องที่หายนิดเดียวจะผ้าทองออกมาเดี๋ยวก็ได้จะให้กินยาที่มีแรงมีพิษแรงร้อนเข้าไปฆ่าทารกนั้นเดี๋ยวก็ได้กี่เดือนกี่เดือนมันก็ต้องตายแต่เรียกว่ามันเป็นคนคนหนึ่งมีชีวิตหนึ่งเมื่อเราไปฆ่ามันตายแล้วบาปกรรมนั้นจะตกอยู่กับผู้กระทำ อาตมา จะปิดตาทำลงไปไม่ได้ อาตมาจะขอ ปรึกษากับหมาบ่ผิดเพราะเกรงใจ ขอบใจครับ จะทำยังไงดีล่ะครับ อย่าให้เด็กนี้มันตายในท้องแม่มันเลยให้มันเกิดออกมาเถอะ อาตมาได้เห็นไกลไปว่าตอนนี้ก็อาตมาได้เลี้ยงแมวเสือไว้ตัวนึงเหมือนกับอาตมาเลี้ยงแมวงามไว้กับบ้านกับวัด เสือตัวนี้มีลูกอ่อนอยู่ที่ใกล้กับอาสมของอาตมา ให้น้องสาวของท่านคลอดออกมาแล้วอาตมาจะ ให้กินนมเสือตัวนี้ ให้อยู่กับลูกของเสือ ดีไหมล่ะมหาบพิตร ถ้าเสือมันกินเด็กนี้ได้ก็ถือว่ากรรมของเด็ก แต่ให้มันคลอดออกมาโดยดีแม่มันก็ไม่อันตราย ลูกมันก็ไม่ตายในท้องแม่เมื่อมันออกมาตายทาง เมื่อมันเกิดออกมาแล้วมันแล้วแต่เรื่องของมันบุญกรรมนั้น แต่ถ้ามันรอดอยู่อาตมาจะขอสัญญากับ หมาบพิตรว่า อย่ามาแตะต้องไม่มีก็จะไม่เกี่ยว ไม่งั้นเลยก็จะฆ่าซะทำไมว่างั้น เอาเถอะเมื่อพระคุณเจ้ามองเห็นอย่างนี้ข้าพเจ้าจะขอฝากน้องสาวเอาไว้ น้องเนี่ยอยู่ที่นี้ คลอดแล้วกลับเมืองนะ พี่คะ พี่จะไม่บอกให้ใครรู้เลยเอาขอลาพระคุณเจ้า ขอความกรุณาเจ้าค่ะ เนี่ยนางอัคคี ความจริงนางอัคคีนี้ลงบอก ไปตามจริงเถอะว่า ถูกข่มขืนจากผู้ชายลาคาอนาจารไปหรือ ไม่ใช่ค่ะ ข้าพเจ้านี้ได้พบกับ พงษ์นรินทร์ หม่อมฉันพยายามอ้อนวอนขอรักเขาเองเจ้าค่ะ แต่เมื่อบอกพี่ว่าถูกข่มขืนนั้นเอาและเอาและเผื่อความปลอดภัย แต่นางนี่เป็นผู้ก่อกรรมนักเอาไว้ในอนาคต อาณาจักร อัคคีรมกับเมืองศรีวิไล คงจะเกิดสงครามใหญ่หลวงเพราะเพลิงการผีชายก้องแม่นางอัคคีนี้เป็นคนที่ เลือดร้อน คงจะยกทัพขับพ้นไปตีเมืองศรีวิไล คนจะ ตายกันยับเยินเพราะ แม่นางอัคคีกระทำการชั่วร้ายครั้งเดียวนี้แหละเอาละ เราจะช่วยชีวิตเด็กเนี่ยไปก่อนเจ้ารักษาตัวอยู่ไว้ดีวันคลอดเลยจะ อุปการะช่วยเหลือแล้วให้ลูกนะเป็นลูกของเสือให้เสือมัน รับผิดรับบาป เทคนได้กระทำความชั่วได้ทำบาปเอาไว้ให้เป็นของสัตว์ไปนะ แล้วก็คนนั้นก็ปกปิดความจริงเสีย แต่อย่างไรเสียเทรูนั่นคือจะเอาไปทำผิดเองรู้เองอาตมาผู้ช่วยเหลือนี่รู้ผีของเจ้ารู้สามคนนี้ที่รู้เรื่องเด็กคนนี้ถ้ามันรอดอยู่อาตมาจะให้มันบวชเป็นฤาษีจ้ะ ถือลัทธิมีศีล ค่ะขอบใจเลยค่ะ จนกระทั่งนางอัคคีมันมีลูก จนกระทั่งนางอัคคีมันมีลูกความฝันปลูก ให้นางเสื้อ คุณของมันเลือลาย ให้กินนม ส้มทีพระฤาษีท่านคิดไว้ เด็กรอดตาย ส่วนมารดาที่ชื่อว่าอัคคี คลอดลูกแล้ว นั่นก็กลับ ไปพารา ส่วนพระสิทธัตถะ รู้สึก นึกบัดนี้ อานิจจาชาวมนุษย์ จะชั่วดี ในเรื่องที่เป็นมามันน่าหลาย ให้ชื่อเด็กที่ยังเล็กหรือที่น่ารัก ชื่อกุมารแสงพยัคฆ์ ประจักษ์ไม้ ใหญ่วันใหญ่คืน ตามชมชื่นไม่ไหวตั้งเจ้าชายแสงพยัคฆ์ เวลานี้ก็แสงพยัคฆ์ได้อุบัติขึ้นแล้วครับ เรื่องนี้เราให้ชื่อว่าเป็นเรื่องแสงพยัคฆ์ กล่าวธรรมะอาธรรม เรื่องว่าทองได้ เรื่องกล่าวธรรมะอาธรรมทั้งสองได้ ถึงต้นไม้ตะเคียนใหญ่ ไกลมนุษย์ฟ้า ได้ยินนางร้องเพลง ปรำปราแล้วมารมาแอบควัง กว้าวกังวล พ่อของเด็กไปไหนครับ ก็โทษนะคะพ่อก็หนีลูกไป และหนีฉันซึ่งเป็นเมียเขา พ่อหนีไป แล้วก็ยังลูก เป็นผู้หญิง อ๋อ แม่คุณคนสวยเนี่ย เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือเป็น ผีสางนางไม้ก็ถูกต้องแล้วคือนางไม้ ชื่อว่านางตะเคียน อ๋อมันเรื่องอะไรเนี่ยทำไมที่ท่านมาสนใจ ที่จะมาถาม ถึงเรื่องอนาคตของข้า ข้าได้ยินนางร้องเพลงให้เด็กนอน เพลงนี้เนื้อเพลงนั้นเป็นของปรำปราโบราณ แต่เพลงนี้มันเกี่ยวกับธรรมะ ว่ามะพร้าวนาลิเกต้นเดียวนนเนอยู่ในกลางทะเลขี้ผึ้ง คนตกก็ไม่ต้องไอ้คว้าร้องก็ไม่ถึง ทะเลขี้ผึ้งใครจะถึงได้ก็เพราะมีบุญ เพลงนี้มันมีความหมายมันเป็นธรรม เรานึกว่าไอ้คนที่ร้องเพลงนี้ให้ลูกนอนมันจะต้องมีอะไร อนาคตแอบแขวงอยู่ในใจของผู้นั้น ท่านชื่ออะไรนะธรรมะ นี่อธรรมเกลอกัน เป็นสหายกัน <laughs> ทีนี้เมื่อเวลาที่มาได้ยินนางร้องเพลงนี้ก็รู้สึกสงสัยแหละ อ๋อท่านมีธรรมะ ท่านมีความ สงสาร หรือถ้าหากว่าฉันมีธุระร้องทุกข์ขอความกรุณาต่อยักษ์ธรรมะ โอ้โหได้แม่คุณถ้าเหตุผลมันพอ ก็เนื่องจากฉันนี้นึกอนาคตไกลชาติเบื้องหน้า ถ้าพ้นกรรมตายจาก ตัวเป็นนางผีไม้อยู่เนี้ย ว่าขอให้เกิดไปเป็นมนุษย์ ให้พบกับคำสอนศาสนาพุทธ ถึงแม้ว่าไม่ทันองค์พระสัพพัญญู แต่ให้ทันคำสอนของพระองค์ซึ่งยังตกอยู่ในโลกที่เขาเรียกว่าธรรมะหรือพุทธศาสนานั้น จะไปเกิดให้ทันให้พบ แต่จะพบได้จะไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ก็เพราะ ทำบุญ ที่นี้การทำบุญเนี่ยฉันไม่มีโอกาสจะทำบุญเพราะเป็นนางผีไม้ จึงคิด ด้วยปัญญาสามัญหรือปัญญาที่ พอคิดได้นึกว่าจะสร้างลูกให้ลูกนั้นเป็นมนุษย์ แล้วให้ลูกนั้นได้ทำบุญการมีลูกนั้นให้ลูกได้ทำบุญนั้นต้องหาพ่อที่มีเชื้อมีวงมีเลือดเป็นผู้ดี รออยู่ที่ใต้ต้นตะเคียนนี้พบกับกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ไม่ใช่เอาพระองค์มาโฆษณาหรือประจานนะ บอกความจริงให้ข้าพเจ้ารู้ ค่ะ ชื่อว่าพระพันนารายณ์พี่ชายชื่อพงษ์นรินทร์พ่อชื่อพระเจ้าไผ่สุริยาเมืองศรีวิไลแม่นั้นชื่อพวงทอง เมืองศรีวิไลอยู่ไกลโข เพื่อพระองค์มาประทับพักร้อนอยู่ที่ใต้ไม้ตะเคียน ฉันได้เห็นข่าวก็นึกจะสร้างลูกอ๋อ เอ๊ นางนี่ เห็นการไกล หวังว่าตายพ้นไปจากผีไม้นี่แล้วจะไป ให้ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาพบคำสอนของพระพุทธองค์ น่าเห็นใจและมันน่าโมทนาด้วยนะ ขอบใจนะยักษ์ธรรมะแล้วจะคิดยังไงล่ะเมื่อมีเขายังไงเขาใจดำเจ้าเหรอเนี่ยไม่ใช่ จะลงโทษทูลกระหม่อมพรรณรายไม่ถูกต้อง เมื่อมีท้องกับพระองค์แล้วทำไมเขาเป็นกษัตริย์จึงรักเร็วหนักเล่า มาพบผู้หญิงหญิงเรือกันแล้วทำไม เป็นเจ้าชู้ถึงอย่างนี้ไม่ใช่พระองค์ไม่มี ความหายนะในกามอย่าไปลงโทษนะ พระองค์นั้นจะรับกลับเมืองท่านบอกว่า แล้วบอกเขาว่าผีไม้นั่นแหละเหรอ ไม่ได้บอกหรอกเขากลัวเขาจะกลัว บอกว่านางสวรรค์ โอ้อับสรเถอะเหรอ เจ้าค่ะ ทีนี้พระองค์ก็หลงใหญ่ก็บอกว่าพี่ชายก็กลับไปแต่งงาน เขาจะได้นางสวรรค์เนี่ยเขาก็ดีใจเอาไปแต่งงานซะที่ในเมืองให้ฉันน่ะมีตำแหน่งเป็นพระมเหสีโอ้ยอนาคตไกลโน้นฉันจะมีความสุขแต่ฉันไปเป็นเมียเขาได้เหรอ ไปเป็นนางในวังได้เหรอเป็นไปไม่ได้ แต่พยายามย้าวยวนในพระองค์หลงไหล รักใคร่ก็ได้ร่วมพิรมชมชอบกัน
ประตูเฮ้ยไอ้อาธรรม <laughs> พูดไปเถอะเขาไม่ว่าหรอก เมื่อเอ็ง เอ็นดูกันนาง
เอาแหละนางประสงค์ธุระอะไรกับข้าพเจ้ามั่ง ถ้าจะใช้งานก็อย่าเกรงใจข้าขอบคุณนะคะลูกที่เกิดมาเนี้ย เป็นผู้หญิงเนี้ย ถ้าหากว่าฉันจะเลี้ยงเอาไว้ที่นี้ลูกจะได้ทำบุญยังไง เขาเกิดจากเลือดของผู้ดีเลือดของกษัตริย์เขาพอรู้ว่าเมียเป็นผีไม้ทั้งที่มีท้องอยู่ เขาจะชวนกับเมืองฉันไม่กลับ จนเขาอ้อนวอนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่กลับ เขาดีเขารักเมียค่ะเขาถือว่าไหนๆก็เป็นเมียแล้วเอาไปให้ได้พอบอกว่าผีไม้โอ้ยทูลกระหม่อมกลัว
อ๋อ
ก็เปิดหนีไปจนฉันได้มีลูกออกมาเป็นผู้หญิงนี่แหละถ้าท่านสงสาร ช่วยฉันในช่วงนี้คือเอาลูกไปให้พ่อก็ได้ไหม
จะได้มีโอกาสทำบุญเมื่อไปพบพ่อนะ จะได้ศึกษาเล่าเรียน
ค่ะ
พ่อก็กลับเมืองแล้ว
กลับเมืองค่ะคงไม่ไปไหนหรอก
ชื่อพันนารายณ์เหรอ
พันนารายณ์ค่ะ
เอาละเอาละตกลงข้าจะรับไป เฮ้ ไอ้ธรรมะฮะ เด็กนี้ ข้าต้องถือไป ทำไม อาธรรม เอ็งกับข้านั่นคือเพิ่งจะตกลงเพิ่งจะสัญญากันใหม่ๆว่าสัตว์ที่ในป่าทั้งหมดไม่ว่าสัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉาน มันเป็นสมบัติของเราทั้งนั้น แต่ว่าระหว่างท่านกับเราเนี่ย ที่มันเป็นอาริกันอยู่เมื่อก่อนนั้นคือแย่ง อาหารกันกิน จนกระทั่งว่าเราได้แบ่งสรรปันส่วนถือว่าฆ่ากันตายโดยเหตุมันตายเพราะเรื่องแดกเรื่องกินเรื่องปากเรื่องท้องเพราะอย่างนั้นแบ่ง สรรปันส่วนกันสัตว์ที่ตายเป็นของเราสัตว์ที่มีชีวิตอยู่เป็นของท่าน เมื่อตกลงกันอย่างนี้ มันก็สงบ โลกนี้มันก็เย็นสนิทเพราะเราไม่รบกันไม่แย่งกัน ไม่แย่งกันกิน <laughs> ไม่แย่งกันอยู่ ก็เพียงแค่นี้แหละก็ตอนนี้เองตกลงจะเอาเด็กคนนี้มันเป็นสัตว์
สัตว์มนุษย์ แล้วมันสัตว์ที่มีชีวิตแล้วท่านจะเอาเด็กนี้ไว้ในปกครองของท่านไม่ได้ เองจะเคยตัวนี่จะผิดสัญญานี่ เฮ้ยอาธรรมเอ้ย ท่านขวังแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องเที่ยวเหรอ เวลานี้หรือในช่วงนี้เราช่วยในระยะ อันเป็นเรื่องที่ทำไม่ยากเนี่ย อันทำได้ง่ายนี้แปลว่าทำดีช่วยให้เด็กคนนี้ไปพบพ่อของมันแล้วเด็กนี้จะได้ทำบุญ ส่วนบุญนั้นแม่มันจะได้รับ ต่อแม่มันสิ้นไปจากชาติที่เป็นนางผีไม้นี่แล้วมันอยากไปเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ใช่จะไปเป็นเทวดาอยู่บนความบนสวรรค์ไม่ได้มันจะไปเป็นมนุษย์ แต่เมืองมนุษย์คนที่จะไปเกิดได้นั้นก็เพราะมีบุญเหมือนกันเพราะอย่างนั้นมันจึง ทำบุญอ้อมเอาถึงกับสร้างลูกขึ้นก่อนแล้วในลูกทำบุญแล้วมันจะพลอยได้รับบุญกับลูก แล้วก็เราช่วยมันตอนนี้ จะได้รับส่วนบุญ กับเขาบ้างไม่ดีหรือ ท่านก็จงโมทนาสาธุเถอะเฮ้ยข้าไม่รู้เรื่อง ไม่เอาก็ไม่เอา โทษนะ โอ้ยังหลับสนิท จิ้มลิ้มน่ารักจริงๆ ขอโทษนะ ให้ถึงพ่อก็ได้นะธรรมะถึงไม่ยาวิตกไปเลย แม่นางผีไหมเฮ้ยไอ้ธรรมะเอามาดิ อย่านะอย่านะเด็กมันกำลังหลับ จะพาไปถึงด้านนี้สิวิไล เมืองชนชาติเป้าเธอยังไกลตาส่วนอาธรรม มันพูดย่ำจะชิงเด็กที่ยังเล็กเพราะน่ารักอยู่นักนะ มันได้ยินแต่เสียงที่ซ่องอยากมันเที่ยงตา จะยกกิจยาน ส่งท่านพันอะไรเมื่ออาศัยในสำนัก ปราศัย ในสำนักพระฤาษี การเมตตาปราณีดีนักนะ ได้รับรองไว้เป็นศิษย์ เพราะน้ำจิตท่านเมตตาแล้วหมอบุษบาสาวาม ตามจำนง แล้วจะรับกลับร่างนั้นไปยังนิเวศ แล้วจึงหาเหตุไปตามความประสงค์ อะไรอะไรก็ตกลง องค์ชายไม่ต้องปรารภเรื่อง ความประสงค์ที่จะมา เรียนเอาวิชาความรู้นั้น นี่เป็นตำรับตำราพิชัยสงครามแบบกลศึก พิชัยสงครามฉบับนี้ที่อาตมาได้รู้อยู่นี่ได้ถอดท้ายให้กับหญิงสาวบุษบา หญิงคนนี้เป็นเด็กที่เกิดมามี